ณวันหนึ่งมีผู้มีผู้ชายคนหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่ยากจน แล้วก็พยายามหางานทำ แล้วก็ไม่ได้เจองานหนึ่ง เออ ฮัลโหลครับ เอาอะไร เออ ผมจะมาสอบถามเรื่องงาน มันจะมีงานผม รับไหมครับ ออกงานแล้วเหรอ มีสิ เอาละครับ สนใจไหมล่ะ งานอะไรอะครับ งานตรงนี้แหละ เออ ตรงนี้เหรอครับ อ่า ใช่ อืม เออ เข้าครับ อืม ไหนก็เข้าไปเลยนะ กดปุ่มเข้าคลิก ว้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อะไรเหรอ นายต้องไปรับของรางวัลก่อนนะ นายได้เข้ามานะ มีคนได้เข้ามาใหม่ นายจะได้รับสองบล็อกเพชร ฮะ อะไรนะ สองบล็อกเพชรเลยครับ ขอบคุณมากครับ บล็อกเพชรในเกมนี้ก็เปรียบเสมือนเงิน ฮะ โอ้ จริงด้วย อ๋อนะ สองบล็อกเพชรหรือเปล่า โอเค สองบล็อกเพชร โอ้ย อืม เดี๋ยวเพชรมาแปลดีกว่า อืม เฮ้ย นั่นมันร้านอะไรน่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า แล้วเขาก็ได้เจอร้านร้านหนึ่ง เป็นร้านขายของ เอ้ย ร้านขายอาหาร ซึ่งร้านนี้เป็นอะไรที่แพง อืมฮึ ครับ เอามีอะไรเหรอ ผมต้องการจะซื้ออาหารนะครับ ซื้ออะไร น่าจะจ้างมาก่อน เออ แป๊บนึงนะครับ อืม บาทเดียวนะครับ โอเค อืม ได้สอง ได้สองอย่างนี้นะ เออ เอาอะไรดี ขอเอาไก่ย่างแล้วกันครับ รอแป๊บนึงนะฉันส่งไปให้ อ๋อ นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ บ๊ายบาย โอเค ขอบรรลุร้านนี้ อืม กินซะหน่อย อืม ร้านนี้อร่อยจังเลย ผมขออีกอันนึงครับ อ๋อ เหมือนเดิมไหม โอเค อืม เลือก อืม คือไฟขึ้นนี่คือได้ใช่ไหม อืม กดไป เอ้ย รอ อ่า ได้แล้ว เย่เย่ อร่อย อร่อย งาม อร่อยจังเลย วันที่สอง เฮ้ยตื่นมาแล้วสินะ เออเอาเงินเก็บไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดวิดีโอ ตอนเขาทำงานเสร็จ นะครับ เดี๋ยวจะรอก่อน เอ้ย อ๋ออรุณสวัสดิ์ อืม สวัสดีทุกคนอ๋อสวัสดี เราจะตัดตอนที่เขาทำเสร็จเขาทำเสร็จแล้ว เอ้ย แต่เวลารับหนึ่งนะสินะ รับหนึ่งบ้าง เอาเพื่อนนายจะออกเหรอ อืม เราออกกันเถอะ อืม ฉันคิดอะไรออกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ฉันต้องเดินไปไกลเลยแฮะ เฮ้ยนั่นมัน แก ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคิดอะไรออกแล้วฮ่าฮ่า ไก่ แกมานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เราขอขั้นอะไรกับ ในฐานะที่ฉันเป็นคนจนฉันก็จะ ทำสิ่งนี้ ฮัลโหลขอจ่ายเงินนะ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่า เนื้อปูเนื้อกระต่ายที่ฉันอยากกินมานาน ฮึ ฮะไม่ได้งั้นเหรอ ก็ได้ ฮ่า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  ฮ่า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  ฉันได้เนื้อแกะมาแล้วไอ้เนื้อกระต่ายสิ เราจะขอขั้นอะไร เช้าวันที่สามฮะอะไรกันของฉันหายไปหมดละ เดี๋ยวในกล่องละฮะของฉันหายไปไหนอ่ะของฉันหายไปไหน เฮ้ยมันบีบีอะไรดีต่อไปแล้ว เฮ้ยในฐานะที่ฉันเป็นคนจน ฉันก็จะตายพร้อมหีบนี่ อ้าจบไปแล้วนะครับการหลับนิทานสอน ไม่เชิง <laughs> เราเล่นนะครับผมก็แค่ทำเป็นเราทำเหมือนคนอื่นบ้างนะครับ ก็เป็น เอออย่าโกงคนอื่นนะครับก็เสียงผมอาจจะกระตุกก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเนื่องจากผมปรับภาพซะเยอะเลยอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบายบายนี่คือคลิปสุดท้ายของผมแล้วนะบ๊ายบาย